ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะหลุยส์ ซัวเรสนะคะกองหน้าของทีมชาติอุรุกวัยนะคะ ยืนยันว่าไม่รู้สึกกังวลเลยนะคะ ถ้าเขาเนี่ยจะอำลาทีม เพราะว่ามีกองหน้านะคะ ที่ดีที่สุดเนี่ยคอยรับช่วงต่ออยู่นะคะ ซึ่งหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยรับใช้ทีมชาติมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดนะคะ และยอมรับว่าใกล้ถึงเวลาที่จะต้องปลดระวางแล้ว แต่เจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้สึกกังวลนะคะ ว่าทีมเนี่ยจะขาดแคลนคนที่ทำประตู เพราะว่าทีมเนี่ยมีดาร์วินนูนเยสนะคะ คอยทำหน้าที่แทนแล้ว และหลุยส์ ซัวเรสนะคะก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมมีหนึ่งในนักเตะหมายเลขเก้าที่ดีที่สุดในโลกรอแล้วนะคะ เราต้องสนับสนุนเขาและสนุกไปกับเขา วันนี้ผมอยู่กับทีมอีกบทบาทหนึ่งและผมมีความสุขมากที่คอยได้ช่วยเหลือนักเตะกลุ่มนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะนูนเยสนะคะก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะ กับทางลิเวอร์พูลนะคะ โดยทำไปทั้งหมด เจ็ด ประตูนะคะ กับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งหมด สิบเจ็ด เกมค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะ ลีโอเนล สคาโลนีนะคะ ให้สัมภาษณ์ยอมรับนะคะว่าเขาเนี่ยยังไม่รู้อนาคตนะคะ ว่าจะคุมทีมชาติอาร์เจนตินาต่อไปหรือเปล่านะคะ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จสูงสุดในการพาทัพฟ้าขาวนะคะ คว้าแชมป์โคปาอเมริกาและฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าอนาคตของกุนซือเนี่ยก็ยังคลุมเครือนะคะ หลังจากที่ยังไม่ได้คุยกับสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาและนักเตะนะคะ หลังเกมที่บุกเอาชนะบราซิลไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลสคาโลนีนะคะ เปยว่าการเป็นนายใหญ่ของฟ้าขาวเนี่ยเรียกร้องมาตรฐานและพลังงานสูงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวเขาเนี่ยอาจไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ในระยะยาวต่อจากนี้ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ ลีโอเนล เมสซี่นะคะ ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ แสดงความไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ใช้อาวุธนะคะทุบตีแฟนบอลของอาร์เจนตินานะคะ ในเกมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทัพฟ้าขาวนะคะ บุกเฉือนชนะบราซิลนะคะ ไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของนิโคลัสโอตาเมนดีนะคะ แต่ว่ามีเหตุวุ่นวายก่อนเกมนะคะ เมื่อแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยโห่เพลงชาติอาร์เจนตินานะคะ ทำให้แฟนบอลของทั้งสองทีมเนี่ยปะทะคารมจนไปถึงเหตุตะลุมบอลนะคะ จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาระงับเหตุการณ์ โดยเมสซี่นะคะ พาลูกทีมนะคะ เดินเข้าห้องแต่งตัวก่อนจะกลับมาลงสนามเมื่อเหตุการณ์คลี่คลาย ซึ่งทำให้เกมต้องดีเลย์ไปกว่า สามสิบ นาทีค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มาริโอ บาโลเตลลี่นะคะ ยืนยันว่าเขาเนี่ยพร้อมจะกลับมารับใช้ทีมชาติอิตาลีเสมอนะคะ และมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีกว่าแนวรุกในทีมชุดปัจจุบันค่ะ อาซูรีนะคะ ผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายนะคะ ในศึกยูโร สอง องพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จนะคะ หลังบุกเสมอยูเครนที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่หัวหอกจอมเกรียนนะคะ ยังมองว่าทีมเนี่ยมีจุดอ่อนในแดนหน้าและมั่นใจว่าตัวเองนะคะ ยังดีพอจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ค่ะ และบาโลเตลลี่นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าถ้าผมแข็งแรงดี ผมยังคิดว่าผมเนี่ยเป็นกองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ผมยังหวังจะถูกเรียกติดทีมอยู่เสมอ ผมเจอสปาเลติหลายครั้งแล้วเราก็ยังเล่นมุกใส่กันบ้างตอนเล่นเกมกระชับมิตรกับนาโปลีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอะไร ซึ่งบาโลเตลลี่นะคะก็เล่นให้กับทีมชาติอิตาลีไปแล้ว สามสิบหก นัดนะคะทำไปทั้งหมด สิบสี่ ประตู แต่เกมล่าสุดนะคะ ที่เขาถูกเรียกตัวเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบแปด กับโปแลนด์เลย และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ อองตวนกรีซมันนะคะ กองหน้าของทีมชาติฝรั่งเศสนะคะ ออกโรงจวกยูฟ่านะคะ ที่ไม่ยอมใช้เทคโนโลยี goal line นะคะ มาช่วยตัดสินในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกค่ะ ทัพตาไก่นะคะ บุกเสมอกรีซ สอง ประตูต่อสองนะคะ ในเกมนัดสุดท้ายของยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกทำให้ชวดนะคะทำสถิติคว้าชัย แปด นัดรวดนะคะ อย่างน่าเสียดายโดยมีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมนะคะ เมื่อคิงเลโกมันนะคะ เปิดบอลเข้ากลางไปฉลับกองหลังเจ้าถิ่นชนเสานะคะ ตกบนเส้นกระดอนออกมา ซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยเช็ค วี เอ อาร์ แล้วบอกว่าบอลไม่ข้ามเส้นนะคะทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยชวดที่จะได้ประตูชัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะกรีซมันก็มองว่านี่เป็นจังหวะที่ วี เอ อาร์ ไม่สามารถชี้ขาดได้นะคะ และหากมีเทคโนโลยี goal line นะคะ จะทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย